สวัสดีครับผมหมอย้งครับหมอย้งเป็นหมอสูครับมีคำถามถามหมอมาครับว่า มดลูกโต มีลูกได้ไหมคะ คำตอบก็คือจะมีลูกได้ไม่ได้ขึ้นกับสาเหตุของมดลูกโตครับว่ามดลูกมันโตจากสาเหตุอะไร จากประสบการณ์ของหมอย้งที่เป็นหมอสูตินารีนะครับ สาเหตุที่มดลูกโตเนี่ยมี2สาเหตุใหญ่ๆครับสาเหตุแรกก็คือเนื้องอกมดลูกครับเนื้องอกมดลูกที่ทำให้มดลูกมันโตเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นเนื้องอกที่อยู่ในเนื้อมดลูกครับแล้วก็ทำให้มดลูกมันขยายตัวโตขึ้น หรือเกิดจากเนื้องอกมดลูกที่อยู่ที่ผิวมดลูกที่ปูดขึ้นมาทำให้มดลูกมันโตขึ้นได้เหมือนกันนะครับ ถ้าสาเหตุจากเนื้องอกมดลูกเนี่ยถ้าตัวเนื้องอกมดลูกมันไม่ได้ดันเข้าไปในโพรงมดลูกนะครับก็ไม่ได้เป็นสาเหตุทำให้มีลูกยากครับส่วนเนื้องอกที่อยู่ตรงผิวมดลูกที่ปูดออกมาไม่ได้เป็นสาเหตุของการมีลูกยากหรือง่ายครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสาเหตุแรกนะครับสาเหตุเกี่ยวข้องกับเนื้องอกมดลูกอ่ะถ้าเป็นเนื้องอกมดลูกที่ดันเข้าไปในโพรงมดลูกปูดออกมาภายในก็อาจจะมีผลทำให้ท้องได้ยากท้องแล้วอาจจะแท้งได้ง่ายนะครับ ส่วนสาเหตุที่2นะครับที่พบได้บ่อยๆในมดลูกโตก็คือ โรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เข้าไปในเนื้อมดลูกเลยครับหรือภาษาทางการแพทย์เรียกว่า adenomyosis นะครับถ้าเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกที่ งอก เข้าไปในเนื้อมดลูกทำให้มดลูกมันโตเนี่ยอันนี้ครับที่เป็นสาเหตุทำให้มีลูกยากกว่าเนื้องอกมดลูกนะครับ สำหรับสาเหตุที่2ที่เกิดจากเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เข้าไปในเนื้อมดลูกทำให้มดลูกมันโตขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วคนไข้มักจะมีประวัติของปวดประจำเดือนมากๆปวดมากๆขึ้นทุกเดือนหรือเวลายุ่งกับแฟนแล้วปวดที่มดลูกมาก และอาการที่มาพบแพทย์ด้วยภาวะมีบุตรยากก็เป็นสาเหตุของโรคนี้เหมือนกันครับก็คือเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เข้าไปในเนื้อมดลูกนะครับทำให้มดลูกมันโตขึ้น สำหรับวิธีการรักษาของมดลูกโตทั้ง2สาเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้องอกมดลูกที่ทำให้มดลูกมันโตหรือเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ที่ฝังเข้าไปในเนื้อมดลูกทำให้มดลูกโตได้เหมือนกัน ส่วนใหญ่แล้วคุณหมอสูก็จะรักษาด้วยการใช้ยาก่อนครับไม่ว่าจะเป็นยากินหรือยาฉีด ถ้ามันเป็นก้อนชัดเจนขนาดไม่ใหญ่มากก็อาจจะผ่าตัดส่องกล้องเข้าไป ตัดออกมา หรือถ้าเกิดขนาดใหญ่ก็อาจจะต้องเข้าไปผ่าตัดเลาะเอาเนื้องอกหรือเอาส่วนที่เป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยเอาออกมานะครับ ถ้าเรากำจัดสาเหตุของเนื้องอกหรือว่าเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ได้แล้วเนี่ยก็จะทำให้มีโอกาสมีลูกได้ง่ายขึ้นนะครับ สรุปนะครับในเคสนี้ที่ถามหมอมาก็คือมดลูกโตมีลูกได้ไหมก็คือมีได้นะครับแต่ก็ต้องดูว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรเกิดจากเนื้องอกมดลูกหรือเกิดจากเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เข้าไปในเนื้อมดลูกซึ่งการรักษาทั้งสองโรคนี้รักษากันคนละแบบนะครับเราจะได้รู้ว่ามันเกิดจากอะไรได้รักษาได้ถูกทางนะครับ ถ้าใครมีคำถามอยากปรึกษาหมอย้งก็กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หมอย้ง TikTok ได้เลยนะครับทิ้งคำถามไว้แล้วเดี๋ยวหมอย้งจะมาตอบให้ทุกคำถามเลยครับด้วยความห่วงใยทุกคนเสมอครับสวัสดีครับ